กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้วันชิตาวันชานนท์นะ ก็ขออนุญาตมาแบ่งปันธรรมหรือเรียกว่าทบทวนธรรมนะ ให้ตัวปัญญาตัวนี้นะคะ บรรจุด้วยพระธรรมคำสั่งสอนของพ่อพระพุทธเจ้าวันนี้ก็ เป็นอะไรที่อยากเอาธรรมสั้นๆตัวนี้มาเพื่อบางครั้งถ้าเราหลงลืมไปเราก็จะทบทวนได้ง่ายนะคะ นั่นก็คือ คำว่า นะคะ กามคุณห้านะคะ กามคุณห้ามนุษย์ทุกคนที่เกิดมาจะมีกามคุณห้าทั้งหมดเลยนะคะ นั่นก็คือความพอใจ ความติดอกติดใจ ความอยากได้นะคะ สิ่งเหล่านี้มีอยู่ห้าอย่างด้วยกันนะคะ ในกามคุณห้านะคะ หนึ่ง รูปสวยรูปหล่อนะคะ สอง เสียงเพราะ นะ สาม กลิ่นหอมหอมนะคะ สี่ รสอร่อย ห้า สัมผัสระหว่างเพศ ก็มีในเรื่องของกามคุณห้า ที่คุณพ่อพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเรา หลงยึดติดใจหลงไหลมาก เราก็จะไม่มีเวลาที่จะมาคิดถึงการหลุดพ้นนะคะ เพราะมัวแต่ติดใจในห้าอย่างนี้นะคะ ที่จะพยายามทำให้ได้มา ทำให้ตัวเองเป็นคนสวย เป็นคนเสียงเพราะ เป็นคนนะ มีกลิ่นตัว กลิ่นกายที่หอมนะคะ แล้วก็มีรสอร่อย แล้วก็มีสัมผัส ระหว่างเพศเป็นความต้องการนะคะ ถ้าราคะโทสะโมหะไม่หมดไป ความต้องการตัวนี้จะมีตลอดชีวิตนะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดีนะคะ ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมนะ เจริญทั้งทางโลก เจริญทั้งทางธรรมนะ ให้ได้ปัญญาวิมุตติ เจโตวิมุตติ ถ้าได้ทั้งสองส่วน เรียกว่าอุภโตภาควิมุตติ เราจะได้มีปฏิสัมภิทาญาณ สามารถแสดงธรรมได้ แตกฉานในอรรถในธรรมแล้วยังมีในเรื่องของภาษาที่นำมาใช้ให้คนเข้าใจง่าย แล้วก็มีในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับกัลยาณธรรมนะคะ แล้วก็ให้กับตัวเอง แล้วก็ผู้ที่สนใจจนถึงการที่เรานั้นสามารถที่จะทำปาฏิหาริย์ที่พ่อพระพุทธเจ้าและองค์พระเบื้องสูงชอบนะคะ คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ เพราะจะมีปัญญาเกิดขึ้น กับผู้ที่ให้ปัญญาผู้อื่นแล้วยังมี ให้ผู้อื่นตื่นรู้ ได้นำปัญญาหรือความรู้ตรงนี้เอาไปบรรจุลงในสมองแล้วก็ไปฝึกฝนปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้วเขาก็จะเกิดปฏิเวทเขาก็จะได้ในสิ่งที่เรียกว่าดวงตาเห็นธรรมนะคะ ก็จะได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุนะคะ วันนี้พี่วันก็ขอกราบลาและก็ขออนุโมทนาสาธุกับบุญบารมีของทุกท่านด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ พากันกลับบ้านนิพพานให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่ได้ยาก การเป็นอรหันต์ไม่ได้ยาก เป็นฆราวาสก็เป็นได้นะคะ ราคะโทสะโมหะก็หมดไปได้นะคะ เมื่อหมดไปแล้ว ใจเราก็จะเป็นใจที่พ้นทุกข์ในระดับหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขอให้นะคะ ทุกท่านได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุเจริญทั้งทางโลก เจริญทั้งทางธรรม และกราบอนุโมทนาสาธุกับบุญบารมี ซึ่งกันและกันนะคะ บ๊ายบาย สาธุ สาธุค่ะ